สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ชาแนล บรรยากาศในห้างเราก็มาเดินเป็นอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ได้ รองเท้ามือสองมาสองคู่ เป็นคนที่เบื่อเบื่ออะไรไว้ง่ายๆไวๆ ก็จะไม่ค่อยซื้อ รองเท้ามือสองแต่มันเป็นของยี่ห้อเนาะ เดินห้าง เอว อันนี้ไซส์เราเลยมั้งเนี่ย ไซส์อวบ เก้าร้อยเก้าสิบ ไซส์ใหญ่ ใหญ่มากก็ไม่ชอบ อือหือ อือหือ ยายอ้อยเป็นคนที่ไม่ค่อยพิถีพิถันในเรื่องการแต่งตัวนะเพื่อนๆ <laughs> เป็นคนที่มีความคิดที่ไม่เหมือนใคร แต่งยังไงก็ได้ขอให้มีเงินในกระเป๋า กินหรูอยู่แพง แต่เงินกระเป๋าไม่มี เมื่อก่อนยายเคยใช้ตอนที่มีกระตังนะ ตอนที่มีกระตัง ยายก็เคยใช้ชีวิตกิน หรูอยู่แพง แต่ประสบการณ์มันก็เริ่มสอนให้เราเก่งนะเพื่อนๆ ว่าเราจะอยู่ยังไงกินยังไงทุกวันนี้ ต้องประหยัด เคยรวยก็รวย แต่ว่าคำว่าจนมันไม่ยายไม่เรียกคำว่าจน แค่ว่ามันไม่ไม่มีพอใช้ <laughs> แค่นั้นแหละ เดี๋ยวยายจะไปหา เปลี่ยนแบตโทรศัพท์ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟแก้วละสิบ สิบเก้าบาทกินดีกว่า วันนี้ยายอ้อยยัง ยายอ้อยยังไม่ได้กินกาแฟเลยเช้านี้เพื่อนๆ เห็นขนมอะไร น่ากินไปหมดเลย เขาไปหาเที่ยวทำคอนเทนต์บนตลาดนัด ไปถ่ายทำ <laughs> ถ่ายทำ เอ่อ แบบเรียวๆ เรานี่ เรามาหาถ่ายทำในห้างเลยเพื่อนๆ <laughs> มีแต่ของน่ากินเลยอะ หมาล่า มาล่ะ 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 แต่ตอนนี้อิ่ม ถ้าไม่อิ่มกินแล้ว เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟกินดีกว่า กาแฟแก้วหนึ่ง หวานน้อย สิบเก้าบาท โอเค เราไปนั่งรอ วันก่อนยายมากินยำแหนม ยำแหนมไอ้หนามข้าวอ่ะ คลุก อร่อย แต่ไม่สั่งเปรี้ยวเนาะ ไปนั่งไหนดี โต๊ะไหนก็ยังไม่ว่าง ก็ยังไม่เก็บโต๊ะ เพื่อน <laughs> ยายไปทำ ยายมาหาทำคอนเทนต์บนห้างนี่ค่ะ เย็นสบายสบาย แต่ไม่มีกระตังมาเดินเที่ยวเดินแบบช้อปปิ้งหรอกนะเพื่อนๆ มาตากแอร์ ว่ายังไงเราก็ผ่านมาทางนี้อยู่แล้ว ผ่านมา ก็เลยไม่ ไม่ได้รีบกลับนะเพื่อนๆเห็นเขา ทุกวันนี้สังคมเขาไม่พกตังค์จริงๆเหรอ จ่ายกาแฟแก้วละสิบเก้าบาทก็โอนจ่าย สังคมไม่กล้าพกเงินขนาดนั้นเลยเหรอพี่น้องจ๋าเมนูทุกอย่างสิบเก้าบาท แต่ถ้าเพิ่มมุกห้าบาท หลากหลาย ได้มาแล้วแก้ว แก้วยี่สิบสองออนซ์ สิบเก้าบาทเพื่อนๆ กาแฟ ปกติจะกินแก้วสองแก้วแล้วต่อมื้อวันนี้เพิ่งจะได้กิน แก้วกาแฟ หวานน้อยสมใจนึก ตอนนี้เราก็จะขึ้นชั้นสอง อ้าว หลานไม่มาด้วย ใจเย็นๆในการช้อปปิ้ง ไม่ได้ซื้ออะไร ซื้อกาแฟแก้วเดียว โอ้ น้ำยาอะไร ปรับผ้านุ่มลดราคา น้ำยาเป็ด น้ำยาล้างห้องน้ำ หกสิบเก้าบาท ถุงเท้าสีขาวก็สวยหรอกพี่น้อง แต่เรามันคนสกปรก อันนี้ร้านอะไรว่าสันเหรอ ชิ้นแรก ร้อยห้าสิบห้า ชิ้นต่อไปบาทนึง เท่ากับซื้อสองชิ้นร้อยห้าสิบหกบาท เราก็มีเทคนิคการขายของ ไม่เห็นถ้วยชามอีกแล้วพี่น้อง เราซื้อไปเรายังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวต้องมาหาถ้วยครบให้มัน ได้เซ็ตมัน โอเค คลิปนี้ ก็แปดนาทีแล้ว ขอลงก่อนนะคะ ถ้ามีตังค์จะเข้าหาเธอ